โอ้โห น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยลูก นั่งเรียงกันเป็นแถวเลย น่ารักมากๆเลยลูก <laughs> น่ารักมากๆเลย แมวบ้านแม่กิ่งนะคะ ช่องแม่กิ่งกับแมวจรนะคะ
ตะมุตะมินะ
<laughs> น่ารักมากๆเลยเด็กๆ
กินกินนะ
โอ้โห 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 แม่เขาก็อยากจะปั้นลูก บอกให้ลูกโชว์ตัว FC แม่เกียงเยอะ แม่เขาบอก โอ้โห เด็กๆน่ารักมากเลยนะคะ น่ารักมากๆเลย ฝากด้วยนะคะ ช่องแม่กิ่งกับแมวจรนะคะ ช่องของน้องสาวแม่เกียงเองนะคะ เลี้ยงแมวจรทั้งหมดกี่ตัว
14
14 ชีวิตนะคะ แมวจรทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้ย พี่ถุงทองพาน้องกินข้าว ถุงทอง
เอก
กับทองเอก ทองเอกพาน้องกินน้ำเหรอลูก นี่พี่ถุงทอง ทองเอกพาน้องกินน้ำดูสิเนี่ย น้องๆเยอะแยะเลย เด็กๆน่ารักมากเลยนะ เนี่ยนะแมวจรที่ได้โอกาสดีๆ เอ้ย นั่นก็ไม่หรอครับลูก
ไหนตะมุตะมิน้อยนี่น่ะ
โอ้ ยคนเก่งนะลูก คนเก่งนะลูก
ท้องแท่งท้องแท่ง นี่
ไหน
หน้าด่าง
นี่ใคร นี่ทองแท่งเหรอลูก ทองแท่งเหรอครับแล้วนี่ใคร
นี่ท้องแท่ง
นี่ทองแท่ง ทองแท่งเหรอลูก ทองแท่งหล่อจังเลย นี่ใคร
ทองมี
ทองมี คนสวยเหรอคะ นั่นใคร
ทองก้อน
ทองก้อน เด็กๆน่ารักมากเลยนะคะ ตระกูลทอง บ้านแม่กิ่งนะคะ 16 14ชีวิตนะคะที่อยู่ที่นี่ โอ้ยเบาๆลูกเบาๆถุงทองทำน้องเบาๆลูก
เล่น
เล่นกัน
คู่นี้ก็จะชอบแย่กัน
คนนี้ก็เป็นพี่ใหญ่ <laughs> ทองเอกเป็นพี่ใหญ่เหรอครับลูกหน้าเหมือนข้าวเหนียวเลยลูก
ทองเอกกับทองคิวอะ
เออไม่ใช่สิหน้าเหมือนข้าวปั้น
ทองเอกทองคิวน่าจะเหมือนกัน
หน้าเหมือนข้าวปั้นเลยลูกทองเอกอะลูกเหมือนข้าวปั้นเลย
พี่ชายที่แสนดี
เป็นพี่ชายที่แสนดีคอยดูน้องเหมือนพี่ต้มใช่ไหมลูก เด็กๆยิ่งเล่นกันสนุกสนาน ฝากด้วยนะคะ ช่องแม่กิ่งกับแมวจรนะคะ ขอบคุณค่ะ